หนึ่งสองสามสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแอดลำเพลิน Official นะครับ วันนี้แอดเปิดคลิปคนเดียวนะครับ มอสไม่อยู่ แอดก็เลยได้เปิดคลิปคนเดียวนะครับ มอสไปนอนไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยววันนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาแล้ว เดี๋ยวแอดถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูในงานวันนี้ว่าเราเล่นที่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เพื่อนๆเราก็นอนอยู่หลังรถบัสนู่น แต่เรายังไม่นอนนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดู เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูเสร็จ เราก็จะไปนอนนะครับ นี่ อันนี้คือหลังวัดนะครับ เดี๋ยวเราเดินเลาะชมบรรยากาศในวัดกันเลยครับ ว้าว สวยมากเลยอันนี้ ทำไมวัดนี้เขาทำสวยจังเลยครับ สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้าดีกว่าอุ๊อันนี้มันคืออะไรเนี่ย โอ้ วัดนี้สวยมากเลยครับ โอ้ อยากกราบไหว้จังเลยครับ นี่นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ว้าว สวยงามมากเลยครับ โห นี่เขาเอาข้าวมาทำ เอาข้าวมาติดแบบนี้อะทุกคน มันเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ คือเอา เอามัดข้าวมารวมรวมรวมกัน มันคือบุญอะไรนี่ บุญกองข้าวใหญ่หรือเปล่า บุญก้อนข้าวใหญ่ นั่นไง จริงด้วย ที่นี่ก็เป็นโห มีแต่ที่งามๆเลย ทางไปห้องน้ำก็อยู่นี่นะครับ ว้าว เดี๋ยว เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในอีกนะครับ มานั่งอะไรตรงนี้ นั่งรอใครหรือเปล่า เอา <laughs> นี่นะคะ โอ้ ไม่ ไม่อยากคิดภาพยามกลางคืนเลยครับทุกคน แอดว่ามันน่าจะสวยมากๆเลยเนี่ย สวยที่สุดเลยนะ ขนาดกลางวันยังสวยขนาดนี้กลางคืนจะสวยขนาดไหน ต้องรอลุ้นนะครับ โอ้ อันนี้ก็ปิ้งปลาหมึกแห้งนะ ใครอยากกินก็มาซื้อได้เด้อ สี่สิบบาทเอง <laughs> อันนี้ก็ร้านน้ำปั่น โอ้ ร้านผัดไทย เยอะแยะเลย นี่ก็ร้านป๊อปคอร์นนะครับ เดี๋ยวเราเดินไป ข้างหลังก็จะเป็นเวที โห ของขายเยอะมากเลยครับ เหมือนตลาด ตลาดนัดกับบอกปาน นี่ก็ร้านส้มตำและร้านลูกชิ้น เนี่ย โห ร้านมะพร้าวปั่นอีกแล้ว นี่เราเดิน เราก็จะเดินไปเวทีนะครับ โอ้ เวทีมันอยู่ทุ่งนาเลยนะครับทุกคน เวทีอยู่กลางทุ่งนาเลย นี่คือตำนานห้องน้ำพันไร่นะ ห้องน้ำร้อยไร่นะ ตำนานก็คือตำนานนะนะ ห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำก็จะใช้เป็นทุ่งนาเลย นี่ นี่ ร้านขายของไม่ใช่มีแค่หน้างานนะ ในงานก็เต็มด้วยทุกคน เยอะมากเลย ในงานก็ร้านขายของเต็มเลย แล้วจะมี แล้วคนจะมีคนซื้อไหมเนี่ย ต้องมารอลุ้นนะว่าจะมีคนมาซื้อไหม จะมีคนมาดูละหลายบอแบบนี้นะ ป๊าดอยู่ทุ่งนา ทางไปบ่ได้กะเจ้ากะตัด ตัดคะน้าออกนี่ไง เขาปาดคะน้าออกเพื่อให้รถไปเนาะ โอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ พ่อค้า พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็มา อั่น ตั้งร้านแต่เว็นเนาะ เพราะว่าต้อนรับแบบต้อนรับคนดูเยอะๆไงคืนนี้ไง เขาก็ต้อง เขาก็ต้องรีบมาตั้งของขายสิ ถ้าไม่รีบมาก็ไม่ได้ขายสิ โห ทำไมร้านนี้ตั้งอยู่หน้าเวทีเลย งงมาก สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้วเด้อ เว้ย ทำไมเขาแบบมาเก็บขยะให้เราด้วยแบบนี้อะทุกคน เอ้า มีคนเก็บขยะด้วย เอาแม่มาเก็บขยะให้พอให้บอก
มาเก็บขยะติลูก
เอาบอก
มันสิบ่มีหม้องนั่งมันสิเปื้อน
เออมาเก็บช่วย เก็บช่วย
โอ้ยไล่สด
อ่า มีอ่อนมาเก็บขยะให้ เก็บขยะให้หมอลำมึงแหมบ่เคยเห็น บ่เคยเห็นมาเก็บขยะให้หมอลำ
เออ มาโดนใจดี
<laughs> อ่า แบบเฮาไปแต่ละงานมา ขยะก็หลายก็เจ้าก็บ่ได้มาเก็บให้เด้
ที่เอามา มันจะอันตราย
เดี๋ยวเรามาเก็บขยะช่วยเพื่อนนะ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวคณะนี้แหละจะจ้างต่อ
จริงเหรอแม่
จริงค่ะ
คืนนี้คนจะเยอะไหมแม่คิดว่าคนจะเยอะไหม
คิดว่านะเห็นไหมน่ะ
เมื่อคืน เมื่อคืนนี้เต็มเลยนะ เมื่อคืนนี้น่ะ
ไม่รับงานทำไมคะ
เขารอคอยอยู่
เอาเหรอ
เออรอคอย
โอ
เต็มอยู่
้
มันแคบไปนะ แต่ว่าเดี๋ยว ก็ถอยมาอีกเนาะ
เออ ด้านล่างเป็น
อืม แล้วเราก็อยู่ตรงนี้รถมาเข้ากับอันนี้อยู่บ้าน
อืม
ของเก่าเนี่ยมันคือว่ามันจะรับคนไม่ได้ได้เหมือนแรงเนี่ยคิดว่าคนจะเยอะมาก
เออ แหมคิดไว้ก่อนเนาะ
<laughs>
<laughs> มีการคิดไว้ก่อนด้วยว่า เออ คนเยอะไหมวะ โอ้ นี่ก็จะเป็นหมอลำ แม่หมอลำอะไรนะเมื่อคืนนี้น่ะ ใจเกินร้อยใช่ไหม
ร้อยบอยหัวใจเกินร้อย
อ๋อ ต่อจากนี้ก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำหน้าที่ต่อเด้อ เนี่ยเรา
แต่เพิ่นบ่บ่รับ